สคบตราดครับออกไปตรวจสอบแล้วก็มีการให้คำแนะนำนะครับกับผู้ประกอบการที่จำหน่ายของเด็กเล่นช่วงก่อนวันเด็กแห่งชาติ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับมอบหมายให้สำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดตราดโดยคณะทำงานตรวจสอบฉลากสินค้าที่ควบคุมฉลากซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับอย่างเช่นอัยการจังหวัดพาณิชย์จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดฝ่ายปกครองอำเภอเมืองตราดก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับออกตรวจร้านที่จำหน่ายของเด็กเล่นในเขตอำเภอเมืองสามร้านด้วยกันนะครับก่อนที่ถึงวันเด็กในวันพรุ่งนี้
อืมค่ะ
เนื่องจากว่าวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนิยมซื้อของเล่นเพื่อไปเป็นของขวัญให้กับเด็กๆโดยที่ผ่านมาครับมักจะปรากฏข่าวผ่านสื่อเกี่ยวกับอุบัติเหตุอันตรายต่างๆที่เกิดจากของเล่นที่ไม่ได้มาตรฐาน โดยผู้ประกอบการอาจไม่ได้แสดงสาระสำคัญเกี่ยวกับสินค้าไว้ในฉลากอย่างครบถ้วนนะครับก็อาจจะเป็นเหตุได้นะครับที่ทำให้ผู้ที่ซื้อไปเนี่ยไม่ได้ทราบถึงข้อมูลที่เป็นส่วนสำคัญเกี่ยวกับสินค้านั้นๆทีนี้เพื่อประกอบการพิจารณาการตัดสินใจในการเลือกซื้ออาจจะต้องเอ่อเข้าไปตรวจสอบนะครับเพื่อให้ผู้ที่เลือกซื้อเนี่ยได้เห็นฉลากที่ชัดเจนครับ
ค่ะ
และเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาเนี่ยแล้วก็เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมจังหวัดตราดครับโดยสำนักงานคณะคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดตราด ก็ได้นำคณะทำงานตรวจสอบฉลากสินค้าที่ควบคุมฉลากและอำเภอเมืองตราดลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการจำหน่ายของเล่นเด็กในพื้นที่อำเภอเมืองตราด
อืมค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเกี่ยวกับของเล่นเด็กก็ตามนะคะเรื่องของความปลอดภัยเราก็ต้องใส่ใจด้วยและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะสินค้าทุกอย่างต้องมีคุณภาพได้มาตรฐาน
ครับ ครับ ครับ